ว่าด้วยเรื่องเทศกาลแปลกๆของสเปนนะครับ ชื่อว่าโกลาโซ เฟสติวัล ข้ามของปีศาจนะครับ มีสถานที่ต่างๆบนโลกใบนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีสิ่งต่างๆที่เป็นประเพณีซึ่งถูกถ่ายทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ แตกต่างกันออกไป เรื่องของความเชื่อก็เป็นสิ่งที่ใครก็ไม่สามารถจะห้ามกันได้ ว่านั่นคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกหรือว่าสิ่งที่สมควรทำหรือไม่ เหตุเพราะพื้นฐานการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ภูมิหลัง หรือแม้แต่การได้รับคำสั่งสอนของคนแต่ละพื้นที่ ก็มีความแตกต่างกันออกไปในเรื่องราวต่างๆ มันจึงไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถบอกกันได้ว่า นั่นคือสิ่งที่ผิดหรือว่าสิ่งที่ถูก เช่นเดียวกับเทศกาลหนึ่งในสเปน ที่หลายๆคนนะครับก็มองว่ามันสมควรเป็นสิ่งที่กระทำหรือไม่ ในขณะที่คนซึ่งเชื่อในเรื่องเหล่านี้ ต่างก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เทศกาลที่กำลังจะกล่าวถึงนะครับ นั่นก็คือเทศกาล เอลซาโตเดลโกลาโชนะครับ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า เทศกาลกระโดดข้ามเด็กทารกใช่แล้วนะครับ อ่านไม่ผิดอย่างแน่นอน มันก็คือเทศกาลสุดแปลก และก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเทศกาลที่ใครหลายคนต่างก็มีความงุนงงอยู่ในตัวเอง ว่ามันมีเทศกาลแบบนี้เกิดขึ้นบนโลกของเราด้วยจริงหรือ เทศกาลนี้ถูกเปิดเผยขึ้นที่เมืองคาสติโรเดมูเชีย ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศสเปน คนสเปนมักจะเรียกว่าเทศกาลนี้นะครับก็คือเทศกาลกระโดดของปีศาจ จะถูกจัดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ของทุกๆปี และจุดประสงค์จริงๆนะครับของการจัดประเพณีนี้ก็คือ เพื่อต้องการขจัดสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากบ้านเมืองนี้เสียให้หมด เป็นเทศกาลดั้งเดิมของสเปนย้อนหลังไปถึงปีคริสตศักราช 1620 จัดขึ้นทุกปีเพื่อเฉลิมฉลองงานคาทอลิกของคอปัสคริสตีในหมู่บ้านเขตเทศบาลซาลามอนนะครับ ในจังหวัดเบอร์กอส ปรากฏในหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษว่าเป็นหนึ่งในวันหยุดที่แปลกประหลาดที่สุดนะครับ